สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาพบกับ 10 อันดับพระลึกลับเจอปุ๊บจ่ายตังค์แน่นอนครับผมได้ไปเช่าพระตามบ้านมาแล้วได้เจอพระอีกชุดหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับและเป็นพระที่ผมได้เช่ามาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า 10 อันดับนี้มีพระอะไรบ้างไปชมกันเลยครับอันดับที่1ครับนะครับนะอันนี้ก็เป็นปิดตาหลวงพ่อเปียวัดค้างคาวนะครับนะจังหวัดนนทบุรีนะครับนะปิดตาหลวงพ่อเปียวัดค้างคาวนะครับก็จะสร้างเป็นลักษณะเนื้อผงนะครับผสมนะครับลักษณะเนื้อจะออกขาวๆนะครับและมีเม็ดดำนะครับในองค์พระนะครับนะเหมือนผงก้านธูปนิดหนึ่งนะครับนะโดยสีจะออกเทาๆนะครับโดยพระรุ่นนี้นะครับก็จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแบบในคลิปนี้นะครับเป็นแบบพิมพ์เล็กซึ่งหลายคนที่รู้จักนะครับอาจจะเคยเห็นแต่พิมพ์ใหญ่แบบในคลิปนี้เป็นพิมพ์เล็กสวยๆอันหนึ่งก็หลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับซึ่งเป็นพระเก่าของจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับและเป็นปิดตายอดนิยมของจังหวัดนนทบุรีเช่นกันครับอันดับที่2ครับอันดับที่2นะครับอันนี้ก็จะเป็นปิดตากรุวัดอัมพวันนะครับนะสร้างโดยสมเด็จพระสังฆราชฤทธิ์นะครับวัดอรุณนะครับนะสร้างและบรรจุกรุนะครับในประมาณปีพ.ศ. 2450 นะครับนะซึ่งแตกกรุนะครับที่วัดอัมพวันนะครับจังหวัดกรุงเทพมหานครนี้นะครับลักษณะนะครับพระจะเป็นลักษณะเนื้อพระนะครับจะออกผงน้ำมันนะครับส่วนใหญ่เวลาเราเจอนะครับเนื้อจะออกโซนเหลืองๆนะครับนะเนื่องจากเป็นพระที่โดนสภาพอากาศนะครับนะเนื้อจะออกน้ำมันนะครับและจะเกาะแน่นนะครับนะเกาะแน่นเป็นเหมือนลูกดินน้ำมันเลยครับออกสีเหลืองๆนะครับสวยๆอันหนึ่งก็หลักหลายๆพันเช่นกันนะครับนะแบบนี้ต่อมาอันดับที่3ครับผม นางกวักพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับจะสร้างในประมาณปี 2485 นะครับนะซึ่งปกติเราจะเจอเป็นพิมพ์พระพุทธอันนี้จะเป็นพิมพ์นางกวักนะครับนะสวยๆอันหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทถ้าเป็นพวกพิมพ์นี้นะครับหลวงพ่อแฉ่งจะเป็นเนื้อออกผงน้ำมันนะครับนะต่อมาครับอันดับที่4ครับผมเหรียญลึกลับนะครับนะซึ่งลักษณะด้านหน้าเขียนปีพ.ศ.นะครับ 2463 นะครับมาปัจจุบันนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้มีอายุ 100 กับอีก 5 ปีนะครับนะครับซึ่งเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญสังฆราชเขวัดบวรนิเวศนะครับนะถือว่าเป็นเหรียญเก่าอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หายากนะครับถ้าเราดูด้านหน้ากับด้านหลังเหรียญจะเป็นภาษานะครับอักขระนะครับนะที่หลายคนเชื่อเลยนะว่าไม่รู้แน่นอนดูไม่ออกว่าเป็นหลวงพ่ออะไรแบบนี้เป็นเหรียญสังฆราชเขนะครับสวยๆอันหนึงก็หลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับนะอันดับที่5ครับอันนี้เซียนหลายท่านก็อาจจะรู้จักกันแล้วนะครับแต่ว่าชาวบ้านบางทีอาจจะไม่รู้จักนะครับเนื่องจากเป็นหล่อพิมพ์พระพุทธนะครับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับนะอันนี้เป็นรูปหล่อชินราชเข่าลอยนะครับนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับจะสร้างในประมาณปี 2490 นะครับนะลักษณะเนื้อพระนะครับจะเป็นโลหะผสมออกเหลืองๆนะครับนะจะมีเม็ดคาบเบ้าสีดำๆนะครับติดตามซอกนะครับเนื่องจากเป็นพระหล่อโบราณนะครับใต้ฐานก็จะเป็นลักษณะ เป็นเดือยช่อหล่อนะครับนะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะหลังยันนะครับซึ่งไม่มีชื่อบอกหล่อๆแบบนี้สวยๆนะครับถ้าสวยๆไม่ผ่านการใช้หลักหมื่นนะครับแต่องค์นี้อาจจะผ่านการใช้มาหน่อยนะครับนะ ต่อมาครับอันดับที่6ครับเหรียญรูปกะโหลกนะครับบางท่านก็อาจจะคิดว่าเป็นกะโหลกคนกะโหลกผีกะโหลกอะไรนะครับนะออกวัดดอนนะครับนะซึ่งจะมีแยกทั้งหูเหลี่ยมหูกลมนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์หูเหลี่ยมนะครับนะสวยๆนะครับก็หลายๆพันนะครับนะแบบนี้นะครับประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับส่วนใหญ่เราเจอนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงออกผิวไฟนะครับนะส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับจะมีพวกเม็ดผดตามหน้าไม่ต้องตกใจนะครับเหรียญนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะ อันดับที่7นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อพิมพ์เสมานะครับมีหูนะครับหลวงพ่อจุน นะครับวัดโคกบำรุงราษฎร์นะครับนะจังหวัดราชบุรีนะครับนะปี 2509 นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหล่อโบราณอีกหนึ่งเหรียญนะครับนะก็เจอตามบ้านบ่อยมากนะครับนะแถวโซนสมุทรสงครามนะครับสมุทรสาครแถวกรุงเทพ แทบจะเจอทุกบ้านเลยเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับนะสวยๆก็อยู่ประมาณ 2,000-3,000 บาทนะครับเป็นเหรียญไม่แพงมากต่อมาครับอันดับที่8ครับผมรูปหล่อชินราช2หน้านะครับวัดปลกเจริญนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นหล่อชินราชสร้างประมาณปีพ.ศ. 248 กว่านะครับนะจะมีทั้งพิมพ์หน้าเดียวและพิมพ์2หน้ารูปทรงจะคล้ายๆกับหล่อชินราชอินโดจีนเลยนะครับนะแต่จะขนาดเล็กกว่ากันนิดหน่อยนะครับสวยๆก็อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับนะนี่ก็เป็นพิมพ์พระหล่อโบราณอีกชนิดหนึ่งนะครับนะต่อมาครับอันดับที่9ครับเห็นหล่อแบบนี้นะครับเจอตามบ้านเยอะมากผมเคยเช่าได้ทีเป็นร้อยองค์เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลวงพ่อเขียนนะครับหลังมะอุจะมีทั้งหลังขอ5พิมพ์รุ่นเท่าแก่หอเตี้ยนะครับนะ หรือว่าเป็นปี 2499 นะครับนะหลวงพ่อเขียนสำนักถ้ำขุนเนนอย่างนี้จะเจอบ่อยสวยๆ standard องค์หนึ่งก็พันบวกลบนะครับนะต่อมาอันดับสุดท้ายครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเก่าแก่เป็นเหรียญที่สร้างในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับประมาณปีพ.ศ. 2417 นะครับล่วงเลยมา151 ปีเหรียญนี้นะครับมียุคแต่เก็บมาสภาพได้สวยสมบูรณ์แบบนะครับเจ้าของมีขัดด้านหลังหน่อยนะครับจะลดหลั่นตามราคานะครับเนื่องจากเจ้าของอาจจะล้างมานะครับเป็นพวกเหรียญรัชกาลที่5รัชกาลที่4หรือเหรียญเก่าๆลึกๆหรือหลายท่านสงสัยไม่รู้ราคานะครับนะลองส่งมาได้นะครับนะพวกเหรียญเก่าหล่อโบราณเนื้อผงน้ำมันเนื้อผงไม่รู้ที่ ลองดูนะครับเผื่อบ้านท่านใครมีพระแบบในคลิปหรือถ่ายรวมๆมาดูเผื่อมีองค์หนึ่งนะครับนะโอกาสมีได้แทบทุกบ้านนะครับนะบางท่านอาจจะไม่มีในคลิปแต่อาจจะมีองค์อื่นอาจจะเล่นแพงกว่านั้นก็มีนะครับนะก็เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ